ลมแรงนะครับวันนี้ ที่อื่นก็คงจะลมครับ ตัวนี้ได้มา ตัวใหญ่มากนะครับ สามกิโล สามกิโลหนึ่งนะครับ สามกิโลหนึ่ง สามกิโล สอง ไม่รู้จะได้ไหมนะครับ ครับ มูยังดอก เอาไปเตะสนามได้แบก ได้แบกแต่เขานะครับ ลองเอาตัวใหญ่ไป ลองดูซิมีจะมีใครชนกับเราไหมนะครับ เตะดูแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มันยังล้มอยู่เลย มันใหญ่เกิน ข้าวกับหมูนะครับ ตัวนี้ ไอ้ ข้าวกับหมู ไอ้ยักษ์นะครับ <laughs> ยักษ์ดูนะครับ นี่ครับ อ่านผิดเชิงระวังดีๆนะครับ หางไก่ยังขาวนะครับ มันธรรมดาเลย